ยังไม่หมดนะพี่ละกำลังเนี่ยโผล่กำลัง อืม ไปเลย
รถอยู่รถได้ ก็ช้างป่าล่าสุดก็เป็นช้างชุดโขงนะครับเมื่อวานนี้เราได้ติดตามไปก็คือช้างนี่เดินออกบนถนน ปกติจะกินอยู่ในเขตอุทยานครับแต่ว่าเนื่องจากว่า พื้นที่กินน่าจะเริ่มน้อยลงก็เริ่มทำการเปลี่ยนพื้นที่ก็ได้ข้ามถนนจาก จากตำบลนนทรีมาทางตำบลด่านเป็นเขตรอยต่อครับก็ตอนนี้ก็ได้ข้ามถนนมาเรียบร้อยแล้วมาฝั่งเขตตำบลด่านชุมพลเรียบร้อยแล้วครับเราก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ทางหมู่บ้านเนี่ยแล้วครับก็จะมี ว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่อะไรพวกนี้ครับคอยประชาสัมพันธ์ในกลุ่มไลน์ครับแล้วเราก็มีไลน์กลุ่มของชาวบ้านด้วยเราก็จะแจ้งในกลุ่มไลน์ไปในชาวบ้านแล้วก็ให้เบอร์การติดต่อ ทั้งอาสาและก็เจ้าหน้าที่ครับคิดว่าช่วงนี้ยังก็เริ่มเริ่มต้องต้องระวังแล้วครับเพราะว่าช้างมันข้ามมาเราเราไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนซึ่งมีโอกาสออกมาได้ตลอดเวลาครับก็ตอนนี้มันเป็นช้างชุดโขงครับโดยรวมซึ่งมันยังไม่มีตัวเด็ดๆเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีตัวแตกออกมาไหมมันอาจจะแตกออกมาประมาณหกตัวเจ็ดตัวเงี้ยครับกระจายกันออกไปกินชุดโขงนี้ประมาณก็คือสี่สิบ สี่สิบบวกครับตอนนี้มันยังอยู่ในป่าเรายังคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะออกไปทางไหนเราเลยต้องแบ่งกำลังตามจุดไปก่อนครับ อ่าก็ส่วนมากถ้าเรา เราก็จะฝากทั้งไม่ว่าจะเป็นอาสาหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เวลาเจอชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เราก็จะขี่รถไปเจออย่างนี้เราก็จะแจ้งด้วยครับ แจ้งทั้งทั้งปากเปล่าทั้งพูดพูดต่อกันไปครับพอพบเจอช้างเขาก็สามารถขี่ออกมาแจ้งจุดเฝ้าระวังที่เราตั้งไว้ เพราะตอนนี้ต้องเริ่มเฝ้าระวังต้องแบ่งกำลังกันเฝ้าระวังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ